Easy Tax Startup วันนี้เสนอตอน จุดรับรู้ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า Tax Point Tax Point ที่เกิดจากการขายสินค้า Tax Point จะเกิดขึ้นเมื่อมีการส่งมอบสินค้า หรือผู้ซื้อสินค้าได้รับโอนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ และผู้ซื้อมีความรับผิดชอบต่อสินค้านั้น หรือได้รับการชำระเงินล่วงหน้า Tax Point ที่เกิดจากการให้บริการ Tax Point จะเกิดขึ้นเมื่อมีการชำระค่าบริการ และผู้รับบริการได้รับโอนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ หรือได้รับชำระเงินล่วงหน้า เอกสารที่สามารถบ่งบอกได้ถึง Tax Point คือเอกสารใบกำกับภาษี เมื่อ Tax Point เกิดขึ้นจะต้องทำการจัดทำเอกสารใบกำกับภาษี ส่วนการที่มีสิทธิ์ออกเอกสารใบกำกับภาษี จะต้องทำการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่กรมสรรพากร ทั้งนี้เมื่อคุณรู้จุดรับรู้ภาษีมูลค่าเพิ่ม จะช่วยให้คุณสามารถจัดการบริหารภาษีมูลค่าเพิ่มได้อย่างดียิ่งขึ้น